สิ้นสุดการรอคอย นิวเคลียร์ อุ้ม เผยผลตรวจโควิด-19 พร้อมกับลูกๆ จากที่ทราบกันดีว่าดีเจเพชรจ้า วิเชียรกุศลมโนมัย ติดเชื้อโควิด-19 และอยู่ในระหว่างการรักษาตัวอยู่ โดยเจ้าตัวก็ได้แจ้งไทม์ไลน์แล้ว ในขณะเดียวกัน จากที่ทราบว่าดีเจเพชรจ้าไปร่วมงานวันเกิดอุ้มลักขณาแต่เจ้าตัวเผยว่าแวะไปเพียง1 ชั่วโมงแล้วก็กลับเลย ทางด้านครอบครัวดีเจเพชรจ้าและเพื่อนพี่น้องที่ไปร่วมงานวันเกิดด้วยกันก็ต่างพากันไปตรวจหาเชื้อทันที ล่าสุดอุ้มลักขณาออกมาแจ้งผลว่าตน น้องดิสนีย์ น้องการ์ตูน และสามีไม่พบเชื้อโควิด ในขณะที่ด้านนิวเคลียร์ก็ได้เผยว่าผลของนิวเคลียร์กับไทก้าออกแล้วนะคะ ไม่ติดเชื้อ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ให้น้องไทก้าค่ะ และเราจะกักตัวต่อไปแม่ลูกสู้ๆนะท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ ที่ส่งให้กันอย่างล้นหลาม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ